สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ใน map Horror Tycoon กันนะครับ
บ้านโอ้ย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 อะไรเป็นไรอ่ะอยู่ดีมาตีเฉยดูดิเออมันมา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 เฮ้ยคนยังไม่สร้างบ้านเลยเฮ้ยต้องเป็นไรมันเต็มหรือเปล่าน่ะเฮ้ยเชี่ยเชี่ยอันตรายมากเลยหมอนั่นน่ะนี่มีอะไรอ่ะโจ๊กเกอร์
I so serious.
นี่ไว้หน้าดิหน้ามันมีเจสันด้วยโกดเฟสมาต่อไปก็จะมีเจฟ the Killer โอ้โหหน้าตาน่ากลัวจัดนี่อะไรอ่ะเจน the Killer คืออะไรเจน the Killer เฮ้ยนี่เป็นเพนนี่ไว้ดีกว่ามันมาไม่หยุดเลยเนี่ยโอ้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 ยมันตีไม่หยุดเลยนะด้วยช่วยด้วยเข้าบ้านมันได้ไหมมันเข้าได้หายแล้วไปแล้วแอบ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 อุ้ยมันรู้มันรู้รู้รู้มันรอมันมันหาไม่เจอมันไปแล้วมันหาไม่เจอเว้ย
บัวขาวจริงๆแล้วบัวขาวเป็นคนกัมพูชาแต่เขาไม่
หายเลย เชี่ยกูน่าฆาตกรตัวจริงเฮียแม่งน่ากลัวมีสองอะไรอะตามลูกศรไปเฮ้ยแจกของฟรีเหรออุ้ยได้แล้วเนี่ยเราก็หนีชิวเลยดิเลเซอร์ประตูเลเซอร์อยู่ไหนอุ้ยคืออะไรคืออะไรอ้าวอ้าวได้เล่นได้เล่นดิเจอกันตัวตลกอะไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนละมันอยู่ไหนละเอ้าเอ้าของหายดิอะเชี่ยโหดีนะนี่ไม่หายเกือบเละละตามบ้านต่อเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันคืออะไรตดหรอมันคือตดหรอหรืออะไรเนี่ยไหนชักกี้อยู่ไหนชักกี้อยู่ไหนละอันนี้มีของแล้วนะโดนแน่ชักกี้อยู่ไหนชักกี้อยู่ไหนละอ่า <laughs> อ้าวมันเป็นงั้นน่ะมีหลังคาอู้มันตดมันตดมันตดอีกแล้วบึ้มหลับหลับเฮ้ยชักกี้นี่ไงนี่เฮ้ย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 มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยหนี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 กันหนีกันเลยหนีกันเลยอุ้ย ไอ้เหี้ยมันเข้าบ้าน มาดิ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 ไงมันเข้าบ้านพี่แน่น้องโธ่เป็นไงล่ะ มาดิเข้ามาดิ โอ้ย เชี่ย อืมอืมแซงไงได้ดูดิมันเหมือนตดเลยอะแม่เป็นคนออกแบบปะเนี่ย ดูดิดูมันดิดักอยู่หน้าบ้านไม่ต้องเคลียร์ ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์นี่ไง ตายคู่ดับเปอร์ เอาแพงกันเดี๋ยวมันบินโฉบเข้ามาทำไงอ่ะอุ้ยอุ้ยมันมาจริงมันมาจริงหนีกัน เชี่ยสองตัวเลยชักกี้กับไอ้โลน เชี่ยน่ากลัวเฮ้ยมันมาอีกแล้ว เชี่ยมาอีกแล้วอุ้ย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 ดูดิ เฮ้ยบ้านกูเฮ้ยบ้านกูเฮ้ยเฮ้ยน้อง เอามึงอึ้งเอ้ยเอ้ยมึงไงล่ะมึงไงล่ะตายไปดิ เฮ้ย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  เฮ้ยมันบุกเข้าบ้านเลยหลังคากัน เฮ้ยโดนบุกบ้าน โอ้ได้หลังคาแล้วใจอุ่นใจอุ่นใจมันจะมาฆ่าในบ้านอ่ะดูคิดเอามันเลือดเย็นแค่ไหนอ่ะโอ้โหเป็นไหนของมันแล้วน่ะมันบินไปอยู่น่ะ เฮ้ย รีบมันบินไปบุกบ้านทุกคนเลย เชี่ยโคตรน่ากลัว โอ้ย อุกกาบาตนี่ไงที่อุกกาบาตเป็นมาดาระเอาเปล่าเฮียเป็นมาดาระเอาเปล่า อุกกาบาตลงมา กิ้งกิ้งเอาเฮ้ย อุกกาบาตโคตรง่อยอ่ะอะไรมันไปไหนแล้ว มันตามเมาส์หรือเปล่า อุกกาบาตอุกกาบาต อุกกาบาตเอ้า อุ้ยมาเอาสัตว์มาดิอุ้ยอุ้ยเชี่ยกับตายบิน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 ที่อุกกาบาตไม่ช่วยเลยอ่ะโอ้ อะไรอุกกาบาตอย่างง่อยไอ้เหี้ยเอามาทำไมวะเนี่ย แวกูได้อะเรียกอุกอุกกาบาตยักษ์นะ มาแล้วอุกกาบาตยักษ์ โอ้เชี่ยอันแค่นี้นี่ระเบิดตดอะไรของแม่งเนี่ยเฮ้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 ยแจ็คกี้มาแล้ว นี่อ่ะ อุ้ย นี่อ่ะเป็นไงล่ะ กูมาดาระไอ้เหี้ยจากที่เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ เรามีบ้าน รวยจัดและตอนนี้ เราจะได้เป็น เพนนี่ไว้กันแล้วหรือว่าอิดนั่นเอง <laughs> นี่อย่างหล่อไอ้เชี่ยโอ้ยมันเท่เหลือเกินมา เดี๋ยวเราไปตบ พวกที่มันเคยรังแกเราดีกว่า <laughs> แกพร้อมหรือยัง ที่จะเป็นขนมให้ฉันน่ะ <laughs> ไหน ไหน ไหนใครห้าวเบคอนใช่ไหม เบคอนมึงทำกูเหรอมึงทำกูเหรอโอ้โหตายไปตายไปเป็นไงล่ะกูเหรอมึงทำกูเหรอไอ้นั่นด้วยเออ อืม เฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอหนีเหรอเฮ้ยหนีเหรอ เฮ้ยมันหนีเว้ย ซัด ซัดมาดิเป็นไงล่ะชิวปล่อยคลื่น กูปล่อยคลื่นได้ <laughs> อุ้ย ท่าอะไรอ่ะ กูเรียกลูกน้องมาแล้วจัดการมันจัดการมันจ้า ไม่รอดไม่รอด อะไรพวกลูกน้องตามมาพวกสมุนเอ้าลงไม่ได้โอ้ย ชีวิตกูฆ่าแม่งดิสัตว์อ่า มึงออกมาดิ รอ รอที่จะฆ่ามึงอยู่นะ
ใครก็ได้ซื้อยูโรให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมชอบ
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ละคิดนี่ก่อนเอาคิดนี่ก่อน ยังไงมึงยังไงมึง มึงหนีไม่ไม่รอดหรอกมาดิสัตว์ <laughs> ไม่มีใครรอดจากน้ำมือฉันได้หรอก <laughs> อืมอืมเอ้ยมันออกมาแล้ว มาดิโอ้ย เชยไปไหนไปไหน เออ เฮือฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงอุ้ยไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอมึงแปลงร่างเหรอตอนนั้นเหรอมึงมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม มึงใช่ไหมเชี่ยมันเข้าบ้าน มาดีมาดีสัตว์
Oh, I've been married a long time ago. Where you come from, what you
เฮ้ยมี rebirth ด้วยคืออะไร rebirth โอ้ rebirth แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ เอ้า บ้านหายเอ้า เหมือนว่าแบบเป็น rebirth แบบ เอาตัวอะไรพวกนี้ออก เชี่ยบ้านกากเลยโอ้โหเชี่ยกูดีใจได้ห้านาทีเองโจ๊กเกอร์เหรอมึงโจ๊กเกอร์เหรอ อืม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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงโอเคนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Horror Tycoon นะครับ เนี่ยก็มีแบบหลายอันนะก็แบบ อยากลองเล่นทุกอันมากเลยแต่ผมแบบไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะดิผมแบบ ขี้เกียจเล่นอ่ะเออมีเยอะชิบหายดูดิ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละค่ายนี้ก่อนค่ายนี้ก่อนเออมาดิมึงมามึงมา มึงมาดิมาดิ อืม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 นี่อ่ะ